อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันเสาร์ค่ะ สิบสองสิงหาหกหกวันแม่จ้า ไปค่ะพี่น้องเฮา เบิ่งกวางจ้า ไปชมกวาง กวาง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  <laughs> มาแล้ว คิดฮอดแม่บ่ คิดฮอดแม่บ่ คิดฮอดแม่บ่ลูก ป่ะ วันนี้จะมาอัปเดตอุ๋งอิงกับพารวยนะคะ ไม่ได้อัปเดตน้องอุ๋งอิงกับพารวยนานแล้วจ๊ะเอ จ๊ะเอ จ๊ะเอเลย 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 <laughs> คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด อุ๋งอิงกับพารวยค่ะ อุ๋งอิงกับพารวย เนาะลูก พารวยหาเดือน หาเดือนเต็มมือว่านจ้ามือนี้ก็เป็น ร้อยห้าสิบเอ็ดวัน นี่ค่ะพารวย พารวย พารวยใหญ่เป็นบ่าวท่านได้ล่ะคะ คนนี้อุ๋งอิงร้อยแปดวัน อุ๋งอิง อุ๋งอิงเอ้ย อุ๋งอิงกับพารวยนะคะ พามาชมเด็กห้าเดือน เด็กห้าเดือน ห้าเดือนเต็มนะคะ โตสูงแล้วเนาะค่ะ พี่น้องคะกวางของเฮ้านี่เลี้ยงสองสายพันธุ์ได้ค่ะ สำหรับท่านที่เขามาใหม่เนาะค่ะรับชม เอฟ ซี มาใหม่อันนี้เนี่ยพอพันธุ์เฮาเป็นกวางรูซ่าลูกผสมกวางม้า นะคะแล้วก็ มีอีกสามตัว ตัวนี้หนึ่ง สอง แล้วก็ สามอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง สงสัยนอนอยู่นะคะนอนนอนนอน นอนอยู่ตรงนั้นนะคะนะคะ เนี่ยค่ะอีกตัวหนึ่งกวางรูซ่าลูกผสมกวางม้าเนาะค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็จะใหญ่กวางรูซ่าลูกผสมกวางม้าเขาจะมีอยู่สี่โตค่ะ หนึ่งสองสามพ่อพันธุ์แล้วก็ตัวนี้สี่ตัวนะคะ กวางรูซ่าลูกผสมกวางม้านี่เพิ่นจะ สูงกว่ากวางรูซ่าเลือดลอยประมาณสิบถึงยี่สิบเซนเนาะค่ะ ความสูง อินดี้ อินดี้รูปหล่อ หล่อบ่คะ พ่อพันธุ์ นะ สิ้นปีนี่จับตามองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เด้อจ้า สิ้นปีนี้ก็จะออกลูกอีก เขาคาดการไว้ว่าสิได้อีกเจ็ดโตค่ะ อุงอิง อุงอิง คือสิ้นปีที่แล้วนั้นเมไอ้ท่านว่าหอดเมษาเขาได้หาโตนะคะ เดือนละโต เป็นบักเถิกที่ทั้งเบิด สิ้นปีนี้เขาก็คาดว่าเขาสิได้เจ็ดเด้ค่ะ ปีนี้ คาดว่าคาดไว้ หวังว่า <laughs> หวังว่าจะได้เจ็ดตัวนะคะ นั่นพ่อมาแล้ว ถ่ายกินหญ้าได้ค่ะนี่ เอากินกล้วยก่อน เอาปิดปิดปิด โอ้ คือได้กินกล้วยแท้เนาะ อ่ะอ่ะปิดปิดปิด <laughs> กินกล้วยค่ะ ออเดิร์ฟด้วยค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ อืม เดี๋ยวย่ามา วันนี้จะได้หญ้าธรรมชาติอีกนะคะ นาธรรมชาติเพิ่นจะกินดีอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ เลี้ยงง่ายอีหลีอีหลอเลยค่ะ ใครที่ เอ่อลังเลหรือตัดสินใจหรือมีปัญหาเรื่องหยัง อดัมฟาร์มยินดีให้คำแนะนำนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์กันได้นะคะ ของเฮากะ บ้านได้เก่งเนาะค่ะ ยังต้องเขาเอิ่นว่าเป็นฟาร์มน้องใหม่เนาะค่ะ ใครมีอะไรจะแนะนำอดัมฟาร์มก็ยินดีน้อมรับนะคะคำแนะนำติชมนะคะ อุ้ย พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นสิขึ้นคอมกันแล้ว อีแม่สิบ่ได้ถอยบ่ ถอยก่อนเด้อค่ะ เพิ่นเพิ่นสิขึ้นคอมกันแล้วค่ะ เพิ่นติดสัตว์ โตไผโตมันค่ะ พี่น้องค่ะ ติดสัตว์ค่ะ เดี๋ยวอีแม่ออกไปก่อน ไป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  แม่สิออกไปแล้ว แม่ย่าน เพิ่นติดสัตว์ค่ะพี่น้อง ติดสัตว์คักเลยค่ะ ถอยก่อนค่ะ นั่นเด็กค่ะ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ได้แน่นอนค่ะลูก ได้แน่นอนค่ะลูกเพิ่นน่ะค่ะ นี่ค่ะ จัดการเลยอินดี้ ตัวผู้สีสีเข้มกว่าตัวแม่เนาะค่ะ ว้ายพี่น้องเห็นบ่คะ เห็นบ่คะ โอ้ย เห็นบ่คะเห็นบ่เห็นคือกันบ่ โอ้ย ขากลากแล้วค่ะ โอ้ยแม่ก็บ่เคยเห็นใกล้ชิดปานนี้ยักเทือ นั่นค่ะนั่นค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ โอ้ โอ้เพิ่นมาทางนี้แล้วเพิ่นมาทางนี้ อินดี้ค่ะอินดี้กำลังสิขึ้นโค้มตัวแม่ค่ะ อืม อืม ฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ในเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะนี่ ไปเบิ่งชัดๆเลยเนาะค่ะ โอ้ เพิ่นสิขึ้นโค้มตัวแม่เนาะค่ะ โอ้ อินดี้ก็ขึ้นโค้มตัวแม่แล้ว อืม ค่ะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจ้าจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย